และในช่วงสุดท้ายของรายการเปิดตำนานความเชื่อดิฉันก็ยังมีเรื่องราวของความตื่นเต้นน่าสนใจของพิธีชุมนุมเทวดามาฝากกันต่อค่ะแล้วก็ยังมีบทสัมภาษณ์จากผู้คนที่ร่วมเข้าพิธีในครั้งนี้จากร่างทรงที่มีประสบการณ์ตรงแล้วก็มาเล่าความรู้สึกให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้ทีมงานเปิดตำนานความเชื่อจะพาท่านผู้ชมกลับมาพบกับภาพเหตุการณ์ที่หาชมไม่ได้ทั่วไป กับการรวมตัวของเหล่าร่างทรงแห่งทวยเทพทั้งหลายซึ่งจัดเป็นงานพิธีสุดยิ่งใหญ่ทุกปีณวัดถ้ำแฝดแห่งนี้ ในงานพิธีชุมนุมเทวดาจากฟากฟ้าแดนสวรรค์ อย่างช่วงหนึ่งภายในงานที่มีการเรียกอัญเชิญเหล่ากุมารและรักยมต่างๆลงมาประทับร่าง ร่างทรงผู้หญิงสูงวัยเป็นจำนวนมากมีอากัปกิริยาต่างๆ ที่แปลกไปจากเดิมไปในทันตา โดยเหล่าร่างทรงเหล่านั้น มีอาการท่าทางทะเล้นคล้ายเด็กซุกซน วิ่งเล่นกันหยอกล้อกันอย่างสนุกสนาน บางรายนั่งกระดกน้ำแดงทำท่าหน้าตาทะเล้นทะโมนตีลังกา ทั้งทั้งที่ร่างทรงเหล่านั้นบางทีไม่ได้รู้จักกันด้วยซ้ำไป ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก สร้างความตะลึงให้กับผู้ที่พบเห็นไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
ป้าชื่อนิตยาไม้มากนะอยู่ชลบุรี
ครับ ครับ
อ่าอยู่หมู่บ้านเพชรสยาม
อืม เอ่อ อยากถามช่วงความรู้สึกตอนองค์ประทับเนี่ย คุณป้ารู้สึกตัวเปล่า?
ถามว่ารู้สึกตัวไหม เพราะว่าจิตเราไม่ได้ดับ
ครับ
แต่ต้องมีรู้สึกตัวแต่
อือฮึ
เรา เรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่
ควบคุมไม่ได้
อ่า
อ๋อ แล้ว
แต่ ถ้าไม่รู้สึกตัวไม่รู้ไม่เห็น ก็ถือว่าจิตดับไอ้นี่เรายังมีจิตมีใจ
ครับ
สองบวกหนึ่งเป็นหนึ่งเดียวทั้งองค์ประทับร่างทั้งจิตใจของเราเขาจะควบคุมของเราหมด
ครับ อืม ปกติป้าประทับร่าง อ่า องค์อะไรครับผม?
อ๋อก็จะมี ปู่ฤาษีชีวภกที่รักษาคนกรมบรพา
ครับอืม
รักษาเกี่ยวกับ ทุกโรค
ครับ
อ่าแล้วก็ มีสายดาบก็มี ที่รับลูกศิษย์ช่วยเหลือมวลมนุษย์จากหนักให้เป็นเบาก็คือพญาพิชัยดาบหัก
อืม
จังหวัดอุตรดิตถ์แต่บ้านเกิดของป้าเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอพิชัย
อืม ครับอืม
อ่า แต่มางานไหว้ครูของหลวงพ่อเนี่ยปีนี้ก็เข้าปีที่หก
อืม
และนี่เป็นเรื่องราวความน่าตื่นเต้น ความน่าสนใจของงานบวงสรวงชุมนุมเทวดาที่เกิดขึ้นที่วัดถ้ำแฝดจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนครับ อย่าลืมนะครับสำหรับความเชื่อเกี่ยวกับการเป็นร่างทรงขององค์เทพนั้น ต้องบอกว่าไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะต้องรับหน้าที่เป็นโอดเทวะ โดยไม่รู้ตัวและไม่มีสิทธิ์ขัดขืนก็เป็นได้
ต้องบอกว่าเรื่องราวของความเชื่อของตำหนักร่างทรงที่มีอยู่ทั่วเมืองไทยนั้นเป็นเหตุการณ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานแล้วล่ะค่ะและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวัดถ้ำแฝดจังหวัดกาญจนบุรีก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่หาชมได้ยากมากเลยล่ะค่ะถ้าหากท่านผู้ชมต้องการจะเดินทางไปสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารแล้วก็เดินทางไปได้ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะและสำหรับวันนี้เวลาของรายการเปิดตำนานความเชื่อก็หมดลงแล้วล่ะค่ะทุกเรื่องราวที่นำเสนอกันท่านผู้ชมโปรดรับชมอย่างใช้ดุลพินิจและวิจารณญาณนะคะถ้าหากท่านผู้ชมอยากชมรายการของเราสามารถกลับมาชมกันได้ที่ช่อง เอส เอ็ม เอ็ม ที วี Sport and Variety ทุกวันเสาร์ค่ะและในวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนอย่าเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นจนกว่าคุณจะได้สัมผัสด้วยตัวของคุณเองสวัสดีค่ะ